นำพี่น้องท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ใบบุญสิพาพี่พาน้อง ไปย้อนรอยอดีตความเป็นมาของการคมนาคมขนส่ง ใน อีสานเฮาตั้งแต่เก่าแต่ก่อนครับ ก็เป็นที่แน่นอนล่ะครับพี่น้องในยุคอดีตที่ผ่านมา การเดินทางสัญจรไปมาหาสู่การค้าการขาย ในสมัยโบราณโบราณ การคมนาคมขนส่งสมัยนั้น กะสิอาศัยวิธีธรรมชาติ ตามภูมิประเทศที่ตั้งถิ่นฐานผู้อยู่ตามที่ราบที่เนิน หรือตามเชิงเขาเพิ่นก็สิใช้วิธีย่างหรือการเดินเท้าบางที่ก็สิใช้สัตว์ในการเดินทางบ่ว่าสิเป็นช้างม้างัวควายและก็พัฒนาขึ้นมาโดยภูมิปัญญาสร้างเกวียนสร้างล้อขึ้นมาใช้ในการบรรทุกขนส่ง ส่วนผู้ตั้งถิ่นฐานในแถบลุ่มแม่น้ำเพิ่นก็สิใช้แม่น้ำหรือว่าสายน้ำลำห้วยนั่นล่ะครับเป็นเส้นทางสัญจรไปมาค้าขาย โดยการขุดเรือผูกเรือขึ้นมาใส่เป็นยานพาหนะ อยู่ต่อมาบ้านเมืองได้พัฒนาขึ้นผู้คนก็มีการศึกษามีการเรียนรู้จนสามารถนำเครื่องยนต์กลไกในยุคใหม่สมัยใหม่มาใส่เป็นเครื่องนำพาไปมาหาสู่ที่เอิ่นกันว่ารถยนต์มื้อนี้ใบบุญสิพาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมไปเบิ่งไปฮู้จักรถโดยสารรุ่นแรกๆที่ได้ถือกำเนิดเกิดมีในโขงเขตอีสานเฮา มาครับพี่น้องมาไปนำฮอยประวัติบ้านตำนานเมืองเกี่ยวกับรถยนต์ที่มาวิ่งมาแล่นในท้องถิ่นดินอีสานเฮาว่ามีความเป็นมาจังใดกันครับ รถยนต์ที่มาวิ่งมาแล่นในภาคอีสานครั้งแรกก็คือรถพระที่นั่งของกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินผู้บัญชากรมรถไฟหลวงสมัยรัชกาลที่หก เพิ่นทรงขับรถดังกล่าวมาตรวจงานราชการในภาคอีสานในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ส่วนรถยนต์โดยสารคันแรกเท่าที่มีหลักฐานว่ามาวิ่งมาแล่นกะอยู่ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าแต่กะบ่มีรายละเอียดบันทึกไว้ จากสถิติรถยนต์ที่เก่าที่สุดที่มีและก็เฮ็ดขึ้นในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบได้มีรถยนต์โดยสารทั้งภาคอีสานอยู่เพียงยี่สิบเอ็ดคันและก็มีในเพียงหกจังหวัดที่มีรถโดยสาร ในบันทึกสถิติรถยนต์ในภาคอีสานมีบันทึกไว้ว่าในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามมีรถอยู่สามร้อยห้าสิบสามคัน ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสามมีรถ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า คัน ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดมีรถในภาคอีสานเฮา หนึ่งหมื่นสามพันสามสิบห้า คัน และก็ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีรถยนต์อยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คัน และก็ต่อมาในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหกมีรถยนต์ในเขตภาคอีสานนี่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก คัน ทั้งนี้ได้มีการสัมภาษณ์ผู้ก่อตั้งบริษัทรถยนต์โดยสารพบพ้อว่าการก่อเกิดขึ้นของรถยนต์โดยสารในที่ต่างๆมีความคล้ายคลึงกันคือเริ่มต้นจากรถบรรทุกเข้าแล้วก็ต่อมาก็กลายเป็นทั้งบรรทุกเข้าแล้วก็บรรทุกคนในยุคนั้นสมัยนั้นบ่ต้องขออนุญาตเส้นทางไผมีรถก็นำออกมาวิ่งมาแล่นสิไปแล่นทางใดก็แล่นได้เนื่องจากว่ามีรถน้อย ในคลิปนี้สิขอยกตัวอย่างอย่างเช่นรถยนต์สายขอนแก่นเมืองเลยซึ่งผู้ก่อตั้งเดิมเพิ่นก็ขับรถบรรทุกข้าวสารของเฒ่าแก่ซึ่งเป็นญาติพี่น้องกัน เพิ่นได้บรรทุกข้าวจากโรงสีที่ชุมแพแล้วก็นำมาส่งที่ขอนแก่น ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ก็ได้มีชาวบ้านอยู่ชุมแพแน่อยู่หนองเรือแน่ดอนม่งแน่ได้ขอขึ้นขอขี่มานำ เพิ่นกะได้รับเอาผู้คนเหล่านั้นที่ขอโดยสารที่ขอนั่งมานำในตอนแรกที่แรกก็บ่มีการเก็บเงินเก็บค่า แต่ว่าชาวบ้านได้เกิดความเกรงอกเกรงใจก็ได้มีการยัดเยียดให้เพื่อเป็นค่าตอบแทน ตั้งแต่นั้นมารถบรรทุกข้าวก็กลายเป็นเทิงรถบรรทุกสิ่งของและก็เป็นรถยนต์โดยสาร สมัยนั้นถนนก็ยังเป็นหลุมเป็นโคลน รถจังแลนจังวิ่งมื้อละสองเที่ยวเท่านั้นคือตอนเช้าเที่ยวหนึ่งและก็ตอนบ่ายสามโมงอีกเที่ยวหนึ่ง ระยะทางที่แล่นมาจากชุมแพถึงขอนแก่นกะประมาณแปดสิบกิโลเมตรซึ่งสิต้องใช้เวลาแล่นเวลาวิ่งอยู่ สองถึงสาม ชั่วโมงในยุคนั้นสมัยนั้น ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เพิ่นได้ลาเฒ่าแก่แล้วก็ได้มาเฮ็ดกิจการของตนเองเพิ่นได้ซื้อรถเดโซโตซึ่งเป็นรถอเมริกันที่เหลือตกค้างจากสงครามโลกครั้งที่สองช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสองถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในราคา สี่หมื่นแปดพัน บาทเพิ่นได้นำมาบรรทุกเข้าในแถบเมืองเลยวังสะพุงและนำมาส่งที่ขอนแก่น ช่วงนั้นเมืองเลยก็บ่มีรถยนต์โดยสารจักคันครับพี่น้อง จึงมีพ่อค้าที่มาซื้อของที่เมืองขอนแก่นเพื่อเอาไปขายที่เมืองเลย ได้ขอโดยสารมานำ จึงถือได้ว่าก่อกำเนิดเกิดรายได้ขึ้นอีกทางหนึ่ง แต่สมัยนั้นถนนสายเมืองเลยขอนแก่นก็มีสภาพที่ย่ำแย่บ่ได้เป็นถนนลาดยางดีคือจังซุมื้อนี้ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนรถติดลมผู้โดยสารกะสิลงมาซอยกันเข็นซอยกันลาก บางที่บางครั้งสะพานก็สิขาดในโตรถก็จำเป็นต้องมีขวนมีค้อนมีตะปูมีเลื่อยเพื่อซ่อมถนนหนทางที่เกิดขึ้นโดยบ่คาดคิดทั้งนี้ก็เอาไว้เพื่อตัดไม้ที่ล้มลงขวางทางและก็ซ่อมสะพานที่ขาดหรือว่าชำรุด ระยะทางไปกับเมืองเลยมาขอนแก่นกะอยู่ที่ระยะทางสี่ร้อยสิบสองกิโล ในยุคนั้นสมัยนั้นเพิ่นว่าต้องแล่นต้องวิ่งรถนี่สี่มื้อห้ามื้อจังฮอดจังถึงว่าซั่น หลายเทื่อหลายครั้งที่รถเสียก็สิต้องจอดถิ่มไว้ในกลางเขากลางป่าหรือกลางทงกลางนาแล้วก็ไปหาซื้ออะไหล่มาสับเปลี่ยน กว่าสิได้กว่าสิแล้วก็หลายมื้อหลายเว้น แต่ชาวบ้านที่สิไปขอนแก่นก็ต้องการเดินทางและก็สิออกมาล่ออยู่สู่มื้อสู่เว้นเพราะว่ามีรถอยู่คันเดียว ปัจจุบันรถสายขอนแก่นเมืองเลยในช่วงที่มีการให้สัมภาษณ์นั่นเพิ่นว่ารถยนต์สายขอนแก่นเมืองเลยมีอยู่สี่สิบห้าคันซึ่งก็เป็นของเพิ่นห้าคัน แล้วเพิ่นก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งรถสายขอนแก่นเชียงใหม่สายขอนแก่นบัวใหญ่และก็สายอุดรกรุงเทพอีกนำ พอถึงฤดูฝนเมื่อระดับน้ำสูงถึงเครื่องยนต์รถก็สิหยุดให้การบริการรอจนถึงฤดูน้ำลดรถก็จังออกมาแล่นมาวิ่งได้ คือจังภาพที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละครับคือภาพรถยนต์โดยสารที่จอดอยู่บริเวณใกล้หอนาฬิกาเมืองมหาสารคามถ่ายในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า รถโดยสารรุ่นนี้ชาวบ้านเอิ้นว่ารถคอกหมูมีที่นั่งเป็นไม้ปูยาวสองแผ่นขนานไปกับตัวรถสินค้าส่วนใหญ่ก็สิเอาไว้เทิงหลังคาถ้าผู้โดยสารข้างล่างเต็มก็สิให้ผู้ชายนี่ขึ้นไปนั่งเทิงหลังคา ส่วนรูปนี้ก็เป็นรูปม้าและกับเกวียนซึ่งเป็นพาหนะทางบกที่สำคัญในยุคก่อนสมัยก่อนเป็นภาพถ่ายในสมัยรห้า ส่วนภาพต่อมานี่ก็เป็นภาพรถยนต์โดยสารสายขอนแก่นน้ำพองรุ่นแรกๆซึ่งมีการให้บริการมาถึงในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่ว่าปัจจุบันนี่บ่มีแล้วล่ะครับพี่น้อง ส่วนรถยนต์โดยสารรุ่นแรกๆระหว่างหมู่บ้านใหญ่ๆในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ยังมีให้บริการอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็บ่มีแล้วคือกัน ส่วนภาพนี้เป็นภาพรถยนต์โดยสารสายขอนแก่นบ้านทุ่มรุ่นแรกซึ่งก็มีแล่นมาจนฮอดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลังจากนั้นต่อมากะได้ยุบได้เลิกกิจการ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้บ้านเมืองพัฒนาผู้คนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบ้านใดเฮือนใดก็มีรถมีลาใช้มีรถขับส่วนตัวกันหมดรถยนต์โดยสารสายต่างๆกะได้ทยอยปิดโตกันลงไปนั่นก็เป็นไปตามความเปลี่ยนแปลงของยุคของสมัยกันละครับ ที่ใบบุญนำมาเว้ามาเล่าให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องฟังอยู่นี่ก็เป็นแต่เพียงส่วนหนึ่งครับ หลายๆจังหวัดในโค้งเขตอีสานเฮาก็มีถือกำเนิดเกิดรถโดยสารขึ้นมาวิ่งมาแล่นกันในยุคเดียวๆกันนี่แหละครับ เพราะว่าสิเป็นยโสธรร้อยเอ็ดอุบล แต่ที่ยกมาบอกมาเล่าหรือเอาภาพมาให้เห็นก็เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นบริบทสังคมในการคมนาคมสัญจรในยุคอดีต ได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาพาจากฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติศาสตร์ตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ